สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเปิดให้จองคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็เพจเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็มัดจำก่อนก็ให้สิทธิ์คนนั้นก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็น KUBOTA K แปดห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ระบบ หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลังนะคะ คันนี้ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ พร้อมจัดส่ง แต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ไกลเกินกว่า สี่ร้อย โลนะคะ ทางร้านจะบวกเพิ่ม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ
ยกวาล์วข้างล่าง
ก็จะมีที่เก็บมือควงด้วยนะคะ ยางสวยนะคะคันนี้สีเดิมๆสวยๆค่ะ ก่อนจะส่งทางร้านก็ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เอามาทำคลิปก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบสีนะคะ ถ้าเคลือบสีก็สีก็จะสวยกว่านี้ค่ะ ต้องสับตัวนั้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสับตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ เอ่อมาดูเกียร์สองค่ะ โรตารี่คันนี้ก็กว้างอยู่ที่หกสิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูโรตารี่เกียร์ไวกันบ้างค่ะ เกียร์สี่ห้าหกจะเหมาะในการลากสาลี่มากกว่านะคะ หรือว่าใส่หัวหมูพ่วงได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สามค่ะ นี่ก็เกียร์สามก็ถือว่าเร็วแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการแบบลึกๆแล้วก็ปรับล้อหลังนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูถอยหลังเกียร์หนึ่งนะคะ เพราะว่าสี่ห้าหกมันจะเร็วค่ะ เหมาะในการลากสาลี่นะคะ แบบที่บอกเลยค่ะ นี่จะเป็นถอยหลังหนึ่งนะคะ เรามาดูเกียร์สองค่ะ เนี่ยค่ะ เกียร์สองนะคะ เกียร์ก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเกียร์มันจะมีเป็นตัวเลขบอกตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโรตารี่เกียร์ช้าค่ะ ถ้าตบไปข้างบนก็จะเป็นเกียร์ไวนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นว่างค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น คิว อาร์ code ก็จะขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถสแกน add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็บอก อี พี ด้วยนะคะ ว่าเป็น อี พี ไหนทางร้านจะได้ บอกได้ถูกต้องนะคะ ว่าลูกค้าสนใจเป็นคันนี้แน่ไหมค่ะ เครื่องเบานิ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ